ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม ไม่รู้ครับว่ามันคือเกมอะไรนี่ จัดการซะก่อน จ้าโหทุกคนตอนนี้ ตุ้ม อย่างเดือดนะครับทุกคน โอ้โห โอ้โหเดือด มากทุกคน จะไปทำไมเนี่ย โอ้โห ทุกคน ตอนนี้ไม่มีใครยอมกันเลยนะครับทุกคน เอา ยืนอยู่นิ่งเฉยอย่า ชืบปัง ชึบ ตาย ชึบ ทุกคนตอนนี้ผมตายเร็ว เอาใหม่ ตะกี้โอ้โห โหดเกิน ไหนคน ที่ นี่คือ ท่าครับทุกคน ว้าวคนอย่างเจ๋ง จ้า โดนและนี่คือป้องปราการอสูรทุกคนตอนนี้พวกเราอยู่ ในป้องปราการอสูรกันนะครับ เล็กกับ เอ้ยทุกคนตอนนี้ผมตก เอ้ย เฮ้ย คนผมตาย จื้ม ผม ตายมา2 รอบแล้วครับ คนถ้าเลือดของผมจะหมดแล้วผมจะตั้งห้าม เอ้ยโดนจนได้เพื่อ อ้าวฮือ ตุย คอหลุดเลย บ้า ไม่ให้เลย ยายโนชอนเนี่ย อียา
มันคันกูยาอี
วันเอ้ย โอ้โห ฟันหนึ่งคนแล้ว เอ้ย เอา เออ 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 ชูเวฟ ไม่ให้เลย นี่ ไม่ให้ยาย โย่ทุกคน ตอนนี้โห ต่อสู้กันอย่างเดือด โอ้โห สวนกลับยา โอ้ย สวนกลับมาได้เลย อย่างโหดนะครับทุกคน โอ้โห ทุกคน ชึบ
นอนแต่ปาก นอนนี่